สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชติชาพวงเงินวันนี้จะมาร้องเพลงเด้อเดี่งด่างขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อยไผมาชวนน้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำไอแต่ว่ามีเวลาไอสิชวนน้องไปนำจังว่าเช่าจนจะค่ำจนเหือไหลไหลย้อย ไผสิคิดว่ามื้อนี้สิได้มาเป็นแฟนกันว่ามาแล้วก็ตั้งดนก็ตั้งนานมาแล้วได้มีแต่เฮาสองคนนั้นบ่ได้ชวนกันไปออกไปนั่งมากระดูกจนพอเป็นเด็กน้อย น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่ง เด้อเรียงนางเด้อเรียงเด้อเด้อเรียงเด้อเด้อเรียงเด้อเรียงเด้อเรียงนางเด้อเรียงเด้อเด้อเรียงเด้อเด้อเรียงเด้อเรียงเด้อเรียงนาง อายุทั้งน้องอยู่ตาราง เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอเดียงเด้อเฮาเดียงเด้อเอาเดียงนาง มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันพัดมันพัดมันพัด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 ตอนเฮาเด้อเดียงนาง สิได้มา สิได้กลับมาซับอ้อยบรรยากาศของความฮักบ่มีแนวสิได้เฮ็ดเป็นแต่เสียละคันว่าเฮาฮู้จักฮักกันหม่องเก่า น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่ง เด้อเรียงนางเด้อเรียงเด้อเด้อเรียงเด้อเด้อเรียงเด้อเรียงเด้อเรียงนางเด้อเรียงเด้อเด้อเรียงเด้อเด้อเรียงเด้อเรียงเด้อเรียงนาง อายุทั้งน้องอยู่ตาราง เป็นกันลุกเป็นกันลุกเป็นกันนั่ง ไอเดียงเด้อเฮาเดียงเด้อเอาเดียงดัง มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันพัด
เฮ้ยทำอะไรกันฮะ